สวัสดีครับหลวงกิจ Channel ครับเอาบ้านมาฝากครับบ้านหลังนี้ทรงปั้นหยานะครับมีหยดน้ำล้อมรอบสูง1 เมตรเสาหน้า7ขายเร่งด่วนขายถูกๆฝาเฟี้ยมนะครับเป็นบ้านของสมิธค้าไม้กำแพงเพชรครับ ยกสูง1 เมตรนะครับมีบางขั้นด้วยบันไดนะครับบันไดวงนอกก็ประมาณ1 เมตร10 เซน นะครับด้านในก็ประมาณ1 เมตรนะครับมีหยดน้ำล้อมรอบหลังคามุงด้วยกระเบื้อง SCG ซาช้างครับ ฝาเฟียมโดยเฉพาะฝาเฟียมนะครับแล้วเขาเสาหน้า7นะครับสูง1 เมตรด้วยนะครับพื้นที่หน้ากว้าง3ลึก6นะครับมี1ระเบียงขนาด3 คูณ 2ห้องนอนนี่ขนาด3 คูณ 4ครับใครสนใจก็รีบโทรมาหาสมิธเลยครับขายเร่งด่วน 220,000 บาท บอกว่าดูมาจากกิตินะครับวันนี้หลวงกิจ Channel เอามาฝาก นะครับบอกว่าดูกิติสมิธคุยง่ายครับใจดีด้วยครับท่านผู้ชมฝีมือการทำนี่ไม่ต้องห่วงเลย นะครับฝีมือดีครับอยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร มีอยู่อย่างเดียวที่สมิธ มีจุดด้อยครับก็คือ อะไรครับท่านผู้ชมจุดด้อยก็คือสมิธไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่แค่นั้นเองครับนอกนั้นฝีทุกเรื่องดีหมดทุกอย่าง อย่างเดียวก็คือสมิธอยู่ในเข้ามาจากสี่แยกนครชุมนะครับ นะสี่แยกนครชุมก็เข้ามาประมาณสัก ผมดูแล้วสัก5 โลได้เปล่านะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดสนใจจริงๆก็ add ไลน์สมิธนะครับแล้วก็ขอพิกัดตำแหน่งนะฮะแล้วก็จะส่งพิกัดเราก็มาตามพิกัด ถึงจะอยู่ในป่าแต่ฝีมือดีไม่ต้องกลัวนะครับอยู่หน้าถนนใหญ่แต่ถ้าฝีมือไม่ดีเพื่อนๆได้บ้านไปก็ไม่ประทับใจนะ ฮะฝาเฟี้ยมเห็นไหม สวยไหมครับท่านผู้ชม หลวงกิจ Channel มาฝากครับนี่ฮะลูกฟักลูกใหญ่นะครับลูกฟักลูกใหญ่และไม้นี่เนียนกริบเลยนะฮะแสดงว่าคัดสรรไม้เกรด A มาใช้งานนะครับท่านผู้ชมขายถูกๆ 220,000 บาทนะส่งให้ฟรี400 กิโล ส่งปั้นหยามีหยดน้ำล้อมรอบนะฮะดู เราไปเยี่ยมชมบ้านดีกว่านะฮะด้านในครับด้านในครับนี่คือด้านในนะครับบันไดทางขึ้นนี่ผมเอาไม้วางไว้เมื่อกี้ว่าฝนมันตกผมขี้เกียจเหยียบมันเป็นชื้นน้ำนะ อันนี้ขอโทษด้วย บันได5 ขั้นนะครับบันได5 ขั้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเยี่ยมชมด้านในนะครับนี่ฮะลูกกรงราวจับสวยงาม นะครับ มานั่งนี่ฝั่งนี้มานั่งนะท่านผู้ชมโอเคครับนี่คือหน้าห้องนะฮะ2 คูณ 3 เมตรนะครับไม้แผ่นใหญ่ในการปูนะครับท่านผู้ชมฝ้าเพดานนะฮะเราดูฝ้าเพดานนะฮะฝ้าหลุมนะฮะสี่เหลี่ยม ฝ้าหลุมสี่เหลี่ยมเป็นไง นะครับนี่หน้าห้องนะครับนะเหมาะที่จะทำรีสอร์ทก็ได้นะครับสั่งได้หลายหลังนะครับท่านผู้ชมสมิธลดให้อีกนะครับ ทำรีสอร์ทก็ได้วางหัวไร่ปลายนาก็ได้นะครับ 220,000 บาทนี่คือว่าถูกนะฮะดูไม้พื้นไม้ที่สมิธให้นะฮะ เป็นไม้ตะแบกด้วยนะครับมีไม้เต็งไม้ตะแบกบางตัวนะฮะโอเคนะฮะลายไม้สวยงามลง เลกเกอร์ไว้แล้วลงสีไว้สวยงามนะครับนี่คือลักษณะของห้อง 3x4 พื้นที่ใช้สอยเยอะเลยครับบานหน้าต่างเป็นบานวีโก้ฝ้าเพดานตีเป็นหลุมสี่เหลี่ยมนะฮะ2หลุมซ้อนนะครับเพื่อให้มันโปร่งนะเพื่อมันโปร่งโล่งนะท่านผู้ชมดูนะใช้ไม้หน้า6ตีนะครับท่านผู้ชมถือว่าไม้หน้าใหญ่นะ ถ้าหน้า5นี่เล็กในหน้า6นะครับนี่ ลักษณะการทำของบ้านหลังนี้นะครับวันนี้หลวงกิจ Channel นะครับอย่าลืมบอกสมิธนะครับดูมาจากกิติหรือว่าหลวงกิจนะครับรับรองสมิธคุยง่ายนะครับอยู่กำแพงเพชรนะครับส่งฟรี400 โลหลังนี้ 220,000 บาทกดติดตามให้ด้วยนะครับฝาเฟียมยกสูง1 เมตรนะครับเสาหน้า7วันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับรีบโทรมาเลยครับรออยู่เพิ่งเสร็จใหม่ๆครับไม่มีเจ้าของเลยครับ สวัสดีครับ